สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น กิ่งมะเดื่อฝรั่งที่ตัดมาได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำการชำด้วย วัสดุที่เป็นนะครับตัวนี้ เป็นกรวดแม่น้ำรวมกับ หินภูเขาไฟนิดหน่อยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากกิ่งชำนะครับ กิ่งที่เราตัดมาแล้วเนี่ยเราก็แต่งแผลให้เรียบร้อยนะครับแต่งแผลให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีรอยช้ำนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ ใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ ทาแผลนะครับ ทาแผลบริเวณที่ ตอนนี้จะกรีดไว้นิดนึงนะครับกรีดเป็นแผลไว้เติมน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็ ทาบริเวณด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็ จุดนี้ก็ มีรอย กรีดไว้นะครับ แล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ทำการพันเหมือนเดิมครับ พันกิ่งด้วย พลาสติกนะครับพลาสติก แรปตัวนี้นะครับ ที่ใช้ในการติดตานะครับ โอเคครับ พันเลยนะครับ โอเคพันไปจนสุดนะครับ โอเค พอเจอบริเวณตานะครับ ก็จะเว้นตาไว้นะครับ เอาไว้ให้เขาแตกตาได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ พอเจอบริเวณตาเนี่ย ก็ เว้นตำแหน่งตาไว้นะครับ โอเคนะครับ ด้านบนนี้จะพันทับเลยก็ได้นะครับด้านบนนี้ พันทับเลยก็ได้ หรือไม่ก็ใช้กาวทาแผล อันนี้ผมมีกาวทาแผลทาจนแห้งแล้วครับ แต่ว่าอันนี้พันทับอีกรอบนึงไม่เป็นไร นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ล็อก พลาสติกนะครับ ที่หัว อันนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการชำลงไป อันนี้วันนี้จะใช้แก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้ว ประมาณนี้นะครับ แก้วใหญ่นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการใส่วัสดุลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ พอดีวัสดุตัวนี้ก็มีความชื้นอยู่แล้วนะครับอันนี้เรารดน้ำได้นะครับ ตัวนี้วัสดุแบบนี้เนี่ย ด้วยกรวดแม่น้ำแล้วก็หินภูเขาไฟเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำการ อมน้ำให้มัน อมน้ำไว้นะครับ ก็คือจะระบายน้ำได้ดีแต่ว่ามีความชื้นนะครับ ก็ เสร็จแล้วครับนี่ก็วางไว้ในร่มแสงรำไรได้ครับ แล้วก็ สามารถที่จะ รดน้ำวันเว้นวันได้ครับตัวนี้นะครับ เพื่อให้เขามีความชื้นไว้นะครับ แล้วก็รอเขาแตกรากแล้วก็แตกยอดนะครับโอเคครับ คราวนี้ มาดูนะครับต้นที่ชำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับชำวิธีเดียวกันนะครับ อันนี้แตกแล้วนะครับ แตกแล้ว ก็พอได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะย้ายไปชำกับวัสดุปลูกนะครับ อันนี้มาดูว่า ยอดเดินแล้วนะครับ แล้วก็เราแต่รากยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างในมีรากไหมนะครับ เดี๋ยวจะทำการเทออกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า จะได้รากประมาณไหนนะครับ โอเคครับเนี่ยเราก็ได้ลักษณะ ของต้นมะเดื่อฝรั่งแล้วนะครับ ก็จะได้ทรงที่จะมี2ยอดนะครับ ถ้า2ยอดอย่างนี้ก็จะเป็น ลักษณะ2กิ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เวลาปลูกลงกระถางนะครับ ก็จะได้2กิ่งแล้วก็ เลี้ยงให้กิ่งโตแล้วก็สามารถทำให้มันออกผลให้ทานได้2กิ่งเนี่ยนะครับก็จะแต่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ได้รากมาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่รากของเขานะครับ ซึ่งวัสดุที่เป็นหินอย่างเงี้ยรากเขาจะเดินไม่ดีเท่ากับวัสดุที่เป็นพวก ขุยมะพร้าวหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเขาออกมาแล้วรากก็จะแข็งแรงอย่างนี้นะครับ รากค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่แล้วเราชำต่อในวัสดุปลูกเลยครับผม โอเค โอเคอันนี้ วัสดุชำ วัสดุปลูกนะครับ ในกระถางต่อไปเนี่ยก็ ผมใช้ง่ายๆนะครับ เป็นมะพร้าวสับนะครับ ขนาดเล็กที่แช่น้ำแล้วนะครับเนี่ยแช่น้ำไว้หลายวันอยู่นะครับ ก็คือแช่ ให้มัน เขาเรียกมีสารอะไรสารเทนนินนะครับ ในกากในมะพร้าวสับเนี่ย ให้มัน ออกไปกับน้ำก่อนนะครับ ก็จะช่วยให้ราก ของเราเนี่ย ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ บอกว่ามีสารตัวนี้จะทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตประมาณนั้นนะครับ ก็ ก่อนใช้ผมก็จะมาชำก่อนจะมาชำมาใช้เนี่ยก็จะทำการแช่น้ำทุกครั้งนะครับแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนอย่างน้อยก็ สัก2คืนครับ แล้วก็ถึงจะมาใช้นะครับโอเค คราวนี้กระถางได้มาแล้วนะครับ กระถางลักษณะนี้นะครับ กระถางที่ใช้ในการ ปลูกต้นนี้ต่อนะครับ หลังจากที่ชำมาแล้วอันนี้เราจะเห็นว่ามีพลาสติกแรปอยู่นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแกะนะครับโอเค หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปเลยครับ มะพร้าวสับ ชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็กะระยะเอานะครับ จะวางขนาดไหนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ใส่นิดนึงคราวนี้ วัสดุอีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ก็คือจริงๆเป็น ใบก้ามปูหมักนั่นเองนะครับ ตัวนี้ สำหรับปลูกมะเดื่อผมใช้แค่นี้แหละครับ ก็มีแค่ มะพร้าวสับแล้วก็ ใบก้ามปูหมักนะครับ หรือใครจะใช้มูลไส้เดือนก็ได้นะครับ ก็ใส่ลงไปนิดนึงนะครับ เวลารากเขาเดินมาแล้วจะมีอาหารนะครับทำให้ มีอาหารไว้ทานแล้วก็ส่งไปบำรุงต้นนะครับโอเคแล้วก็ ใส่ไปนิดนึงนะครับโอเคทับเป็นชั้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็วาง ต้นมะเดื่อลงไปเลยครับ นี่นะครับ วางไปอย่างนี้นะครับโอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการล็อกต้นมะเดื่อด้วย cable tie นะครับ สะดวกดีนะครับ cable tie แล้วก็ อันนี้ไม่ต้องกลัวรากหักแล้วครับรากเขาเป็นรากหากินแล้วนะครับ ไม่ใช่รากที่เพิ่งแตกนะครับรากเขาแข็งแรงนะครับโดนได้ไม่หักนะครับ โอเคนี่ครับเสร็จแล้ว นี่ล็อกกิ่งไว้อย่างนี้นะครับ โอเคจากนั้นก็เติมวัสดุปลูกมาเลยครับ โอเค แล้วก็เติมปุ๋ยหมักลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรากเขาออกมาเจอแล้วก็ เอาไว้บำรุงต้นนะครับ โอเคครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเราดูว่าถ้าเราล็อกต้นอย่างนี้นะครับต้นแข็งแรงครับถือโยกอย่างนี้ได้เลยนะครับ จะโดนลมโดนอะไรก็ จะไม่เป็นไรนะครับแข็งแรงมากนะครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ รอเขาเติบโตนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่แล้วก็ รอทานผลนะครับ หรือ อันนี้เอาไว้ทำตอก็ได้ครับเมื่อเรามีต้นพันธุ์แบบนี้นะครับแล้ว บังเอิญเรามีต้นพันธุ์ที่ดีกว่าอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอา ยอด มาเสียบกับต้นนี้ได้เพื่อเป็นต้นตอนะครับหรือไม่ก็เอา มาติดตาก็ได้นะครับอันนี้ก็ปลูกไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ พามาชมวิธีการ ชำกิ่งมะเดื่อนะครับแล้วก็การย้ายปลูกนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับที่ผมทำอยู่ก็ประมาณนี้ก็ได้ผลดีครับ ครับวันนี้ก็จะพามาดูแค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ